สวัสดีครับผมวนักบริษัท AYARA นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำน้องใบไผ่นะครับ ที่เขาจะดูแลเรื่องตะแกรงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตเรื่องตะแกรงนะครับ แล้วก็จะมาเคลียร์ให้ฟังนะครับ ว่าตะแกรงเป็นยังไงครับ ต่อก่อนอื่นเนี่ยน้องใบไผ่ก็จะมาจากจังหวัดอุบลใช่ไหมเพิ่งมานะครับ ก็เราก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดน้องใบไผ่นะครับ แล้วก็ ลูกค้าไว้ใจได้นะครับ สินค้าเราทุกตัวนะครับ เราจะเช็ดแอลกอฮอล์ล้างอย่างดีเลยนะครับก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับอ่ะทีนี้ บริษัทเรานะครับก็ขายตะแกรงด้วยนะครับ ตะแกรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า ที โอ เอช สองร้อย ซี นะครับ เป็นตะแกรงที่เอาไว้ใช้สำหรับหน้าบาน ยี่สิบ เซนนะครับ เป็นตะแกรงขวดนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ อ่าจะดึงออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยความกว้างเท่าไหร่ครับข้างหน้า
สิบห้าเซน
อ่าสิบห้าเซนนะครับ สิบห้า เซนเนี่ย ซึ่งก็หมายความว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในตู้นะครับ ประมาณสัก สิบหก เซนนะครับ เพราะว่ามันต้องเหลือพื้นที่ให้มันนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าบานก็จะประมาณ ยี่สิบ เซนก็ได้นะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะฮะ แล้วแต่นะครับลูกค้าเลยนะครับ แต่ว่าคือไม่อยากให้มันหลวมมากนะครับ เพราะว่า ข้างหลังเนี่ยจะมีตัว damper นะครับ damper อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลูกล้อนะครับ ติดตรงนี้นะครับ เป็นไกด์พยุงด้านหลังนะครับ ตรงนี้มันอยู่อยู่ในอยู่อยู่ข้างในนี้ก่อน อ่ะลองแกะมาดู โอ๊ย ไม่โดน นี่นะครับ ก็จะเป็น damper นะครับ ต่อมาเลย อ่า นี่นะครับนี่ก็มันก็จะเป็นล้อพยุงด้านหลังนะครับ แล้วก็หนีบไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะอย่างนี้ นี่นะอ่ะลองจินตนาการดูนะครับ ไม่ต้องหลับตาก็ได้นะครับ เราจินตนาการเล็กๆนะครับ
มันจะอยู่ประมาณ
ตรงนี้ก็จะมีล้อพยุงอยู่นะครับ เพื่อกันมันแกว่งนะครับ
ประมาณสิบเจ็ดเซน
อ่า ประมาณ สิบเจ็ด ตรงนี้มันปรับได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะว่ามันจะ เลื่อนไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันจะปรับได้ทีนะครับ ก็ตรงนี้จะมีความลึกเท่าไหร่ครับตรงนี้
สี่สิบหก
อ่า สี่สิบหก เซนนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า ตู้ของท่านนะครับ จะต้องความลึกนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าระยะนี้นะครับ ก็บางท่านนะครับทำตู้ครัวนะครับ ตู้ครัวก็ความลึกประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นะครับ อาจจะ มีเสาอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะไปอยู่แบบเหมือนกับว่าเป็นเนื้อที่ที่ที่เก็บเสาก็ได้นะครับ แต่เสาท่านก็ต้องแบบไม่ลึกมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะแบบอยู่ในซอกเสาพอดีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ได้ครับ ความสูงได้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่สิบแปด
อ่า สี่สิบแปด เซนนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า ภายในตู้นะครับ จะต้องมีระยะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ เซนนะครับ หรือจะสูงกว่าก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะได้ใส่ของได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะใส่พวก ขวดพริกไทยขวดอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีพื้นที่สูงหน่อยก็ก็จะก็จะใส่ได้สูงหน่อยนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมีทั้งเป็นอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเหล็กชุบใช่ไหมครับ
เหล็กชุบโครเมียม
เหล็กชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีทั้งสแตนเลสด้วยนะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ สี่ร้อย บาทเองนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็มีปัญหานะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจของ AYARA นะครับ ติดต่อมาที่น้องใบไผ่โดยตรงนะครับ โดยที่เบอร์โทรเนี่ย ผมจะขึ้นไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็กลับลาแค่นี้นะครับ มีอะไรพูดไหมน้องใบไผ่
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ เพราะผมไม่มีอย่างเดียวนะครับ ก็ ฝากทุกท่านด้วยนะครับแนะนำให้น้องนะครับ ครั้งหน้าน้องเขาอาจจะมาออกไลฟ์เองนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ